สวัสดีครับผมยอร์ช เมล่อนครับวันนี้ก็เป็น day ที่หกสิบสามวันครับนับจากเริ่ม เพาะเมล็ดนะครับวันนี้ก็เป็นวัน อาทิตย์ที่ยี่สิบแปดนะครับ พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผมเดี๋ยวเชิญรับชมด้านในได้เลยนะครับ ครับส่วนด้านล่างเนี่ย ตรงข้างล่างตรงกระถางข้างล่างเนี่ยผมก็ตัดใบล่างทิ้งเพื่อเพื่อให้ โล่งนะครับแล้วก็ แดดสามารถลงมาถึงดินได้เป็นการ สกัดฆ่าเชื้อโรคนะครับเพราะว่าถ้าเกิด มันมีใบรกเนี่ยมันจะทำให้เกิดความชื้นผมก็พยายามอยู่นะครับแต่ว่าปัญหาที่ ที่ ที่ใบมันเหี่ยวเนี่ยบางทีมันก็อาจจะเป็นเพราะ โรคเหี่ยวเขียวหรือไม่ก็ ให้น้ำมากเกินไปจนรากเน่า ประมาณนี้ครับแต่ผมไตรโคเดอร์มาผมก็ใส่อยู่นะครับทีนี้มันก็คือมันอยู่ที่ว่าตอนเรา ดูแลใบอ่ะ ถ้าใบหนาๆเนี่ยเจอแดดแรงก็ไม่เหี่ยวนะครับแต่ใบผมมัน มันค่อนข้างที่จะบางไม่ค่อยหนาเพราะเจอแดดแรงๆแล้วข้างบนร้อนข้างล่างมีน้ำมันก็อบ พอมันอบไปมันก็เหมือนเป็นใบมันก็ลวกมันก็ไหม้มันมีรอยเหมือนใบแห้งแห้ง แห้งก้านนะครับก็คือมัน แห้งแล้วมันก็จะเหี่ยวผมก็พอพอผมก็แก้ปัญหาก็คือผมใส่น้ำไปพอใส่น้ำไปเสร็จปั๊บมันก็ใบก็ฟื้นขึ้นมานะครับแต่คราวนี้มันก็ได้แค่วันสองวันตอนกลางวันเนี่ยมันจะเหี่ยวแต่พอตกตอนเย็นใบมันจะบานเหมือนเดิม บานสดเหมือนเดิมแต่คราวนี้มันก็กลายเป็นว่าน่าจะเป็นการโรงเรือนอบ ก็คือ ขนาดความสูงของโรงเรือนผมผมใช้ความสูงอยู่ที่ประมาณสองเมตรห้าสิบ จริงๆนะตอนนั้นผม ผมสร้างโรงเรือนเองเนี่ยน่าจะต่อสักสามเมตรเพราะว่า ปัญหาของผมเนี่ยคือ มัน มันก็ติดตรงนี้ครับเพื่อนๆ มันก็ติดตรงว่าโรงเรือนผมก็ติดหลังคานะครับ หลังคาบ้านนะครับแล้วก็แดดจะเข้าเต็มๆก็คือ ตอนกลางวัน แล้ว แล้วมัน มันปลูกแบบของผมมันจะปลูกแบบว่าไม่ได้ขวางตะวันไง ผมก็เลย ไว้ใบ ขึ้นไป มันก็จะดูเหมือนว่ามันรกเพื่อนๆก็มีทักมาว่าใบข้างข้างใบข้างบนมันดูรกๆอย่างนี้ก็คือผมต้องการให้มันรกอยู่แล้วให้ใบมันขึ้นอันนี้มันก็กลายเป็นว่าข้างล่างมันอบ อาจจะเป็นปัญหาหนึ่งนะครับ แต่ข้างล่างผมก็เคลียร์นะครับเคลียร์พื้นที่ ให้โล่งอยู่นะครับมันก็ อาจจะต้องลดปริมาณ จำนวนต้น ไปนะครับไม่ให้หนาไม่ให้ เยอะขนาดนี้นะครับหรือไม่ก็ต้องต่อความสูงของโรงเรือนขึ้นไปอีก แล้วก็จะลองแก้ปัญหาดู อันนี้ ก็ได้ลูก เมลอนผมก็ได้ก็ได้อยู่นะครับ แต่ว่าต้นก็มีประมาณเสียหายประมาณ สักสี่ห้าต้น แต่สาเหตุที่ผมเลี้ยงข้อ เอ่อ ปลูกเมลอนให้ได้อยู่ข้อสูงๆเนี่ย เพราะผมต้องการเลี้ยงใบ ใบถ้าใบหนาเนี่ยเจอแดดก็ไม่เป็นไรนะดูอย่างต้นเนี้ยเพื่อนๆเนี่ยต้นเนี้ย แดดแรงแค่ไหนก็ใบเขาหนาเขาก็ไม่เหี่ยวนะครับแต่อันเนี้ยมันจะไปได้ ติด ติดอยู่ที่ข้อบนๆเนี่ยครับ ประมาณนี้ครับคือตอนแรกผมก็นึกว่าจะเป็นการดูใบแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ ก็คือเมลอนเนี่ย เขาสามารถเลื้อยไปได้ไกลมากแล้วก็ต้นหนึ่งเนี่ยก็ สามารถปลูกได้เป็นสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามลูก ทีนี้แต่การปลูกสมัยใหม่เนี่ยมันจะเป็นการปลูกแบบว่า หนึ่งลูกต่อ ต่อหนึ่งต้น สองลูกต่อหนึ่งต้นเพื่อเพื่อคุณภาพ แล้วก็เพราะว่าปลูกในโรงเรือนมันก็ไม่สามารถที่จะเลื้อยไปไหนได้ไกลนะครับจริงๆแล้วเมลอนเนี่ยเขาจะ ปลูกต้นหนึ่งปลูกได้หลายลูกนะครับ แล้วก็ อย่างผมเนี่ยมันก็มีข้อจำกัดอยู่อย่างคือว่าผมไม่ได้ปลูกลงดินนะครับ อ่าเป็นการปลูกในกระถางก็รากก็จะวนวนลูปนะครับอยู่ในกระถางเนี่ย มันก็ข้อดีก็คือให้ปุ๋ยก็ได้ไม่ต้องแย่งกันแต่ว่าปุ๋ยต้องถึง อันเนี้ยอย่างต้นเนี้ยผม ผมเลี้ยงใบใหญ่เพราะเพราะฉะนั้น แขนงหรือเกสรตัวเมียต้องฝ่อแน่นอนครับเพราะว่า เลี้ยงใบใหญ่เนี่ยก็คือได้ใบก่อนนะครับเป็น เอ็น พี เค ก็คือไนโตรเจนก่อนนะครับ อันนี้ผมก็รู้ว่าใบมันต้องฝ่อแน่นอนไอ้ ดอกดอกตัวเมียต้องฝ่อแน่นอนครับแต่ว่า เราก็เลี้ยงไปเรื่อยๆมันก็จะไปได้ข้อบนๆนะครับประมาณนี้ครับที่ผมปรับ ปรับการแก้ปัญหาในการปลูกในโรงเรือนผมนะครับแต่ก็ ไม่ ไม่วายเรื่อง ความอบผมก็เลยต้องเปิดพัดลม เปิดพัดลมตรงนี้ครับให้ระบายออกมาสุดท้ายนี้ก็ ขอขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมและติดตามผมนะครับ ผมก็จะพยายามแก้ไขและปรับปรุงไปเรื่อย คือถ้าเรารู้ว่าปลูกยังไงอ่ะ มันมัน มันก็ปลูกได้ครับ เรารู้ว่าเราปลูกยังไง รู้จากการปลูกอ่ะมันก็ยังไงมันก็ปลูกได้แต่ว่าการปลูกอ่ะมันจะต้อง เจอปัญหาแน่นอนครับสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณ เพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับผมก็จะพัฒนาไปเรื่อยเพราะผม ยังไม่ได้ปลูกเป็นแบบเป็นเกษตรกรรม เป็นแบบค้าขายอะไรพวกนี้ก็คือทดลองไปเรื่อยๆครับ แต่ลูกโตมามันก็สามารถนำไปขายได้คุณภาพก็ ก็หวานอยู่ครับหวานอยู่ประมาณ สิบ สิบ สิบสามถึงสิบสี่บิตบางทีฟุกๆได้สิบห้านะครับสุดท้ายก็ขอขอบคุณเพื่อนที่ติดตามรับชมครับผมก็จะปรับปรุงแก้ไขไปเรื่อยๆครับ สวัสดีครับ